ดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลิน วันนี้เราก็จะไปดูนักเรียนรับประทานอาหารที่โรงอาหาร สต็อป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ก็จะไปรับประทานอาหารใช่ไหมคะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ไปรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลย เค็มมาก
ค่ะ ค่ะ สภาพบรรยากาศโรงอาหารโรงเรียนเมืองแคนวิทยาคมนะคะ ลูกๆ ก็จะมาเข้าแถว เข้าแถวให้เป็นระเบียบในการซื้ออาหารนะคะ อาหารของเรา ค่ะ อาหารก็ครบห้าหมู่นะคะ ค่ะ ก็จะมีอาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะ ก็มีผลไม้นะคะ คุณแม่ก็ขายผลไม้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ขาย
อย่างวันนี้
วันนี้ว่าจะตำส้มตำ ก็จะมีสหกรณ์ค่ะ มีบอก เอา จ้า เห็นไหมคะลูกๆ
อะไรครับ
โอ้โห วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมีอาหารครบห้าหมู่นะคะ ค่ะ มีครบห้าหมู่ มีหมู เห็ด เป็ด ไก่ มีผัก ค่ะ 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 สภาพบรรยากาศโรงอาหารก็ ค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้ สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้กินข้าวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็อุ่นใจได้นะคะ ว่าลูกของเรากินอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะพี่ๆ กินอร่อยเหมือนกันนะคะ พี่ก็จะอายหน่อยนะคะ เพราะว่าโตแล้วนะคะ สวัสดีครับ สภาพโรงอาหารของเราก็ เด็กๆ ก็มารับประทานอาหารนะคะ ตอนเที่ยงค่ะ